รุจิวรรณบุญสินพร้อมหรือน้องบิว เจ้าของส่วนสูง 174 เซนติเมตร เป็นหนึ่งในนักกีฬาบาสเกตบอล 3x3 หญิงทีมชาติไทย ที่ร่วมกันคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งประวัติศาสตร์ให้กับวงการบาสเกตบอลไทย ซึ่งน้องบิวคือคนที่ทำแต้มสุดท้ายให้ไทยด้วยการชู้ตไกล 2 คะแนนสุดสวย ช่วยทีมบาสหญิงไทย 3x3 คว้าเหรียญทองซีเกม ด้วยการเฉือนชนะเจ้าภาพเวียดนามไปด้วยสกอร์ 21-19 คะแนนเราจะไปย้อนฟังเรื่องราวในอดีตตั้งแต่จุดเริ่มต้นการเล่นกีฬาบาสเกตบอลของบิว จนกระทั่งสร้างความสำเร็จกลายเป็นหนึ่งในตำนานนักบาสไทยในวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรุจิวรรณ บุญสินพร้อมนะคะ ชื่อเล่นชื่อบิว ตอนนี้เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบันอยู่ค่ะ เริ่มเล่นบาสตอนประมาณ 8-9 ขวบค่ะ เพราะว่า โค้ชโรงเรียนเก่าเนี่ยเขาเห็นว่าเราตัวสูงก็เลยชวนมาเล่นค่ะ แล้วพอนานไปเรื่อยๆ เหมือนได้ออกไปแข่งแล้วก็ไปเจออาจารย์สมทวินรัตโนภาสเขาเห็นว่าเราตัวสูงก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาปั้นได้ก็เลยได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยค่ะ แล้วก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆ จนจบ แล้วก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ผลงานในช่วงวัยเด็กถือว่าบิวเป็นดาวเด่นเลยทีเดียวค่ะ กวาดรางวัลต่างๆมากมาย และเมื่อย้ายมาเล่นให้กับทีมโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนชื่อดังของวงการบาสนักเรียน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาทักษะและความสามารถในกีฬาบาสเกตบอลของเธอ จนมัธยมปลายก็ได้ติดนักเรียนไทยติดเยาวชน U18 รายการต่างๆ พอจบม.6 ก็ได้โควต้ามาศึกษาต่อที่ธรรมศาสตร์ เล่นให้ทีมมหาวิทยาลัยและสโมสรชุดอิดดราก้อนจากนั้นก็ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆ จนได้มีโอกาสเข้าฝึกซ้อมกับชุดทีมชาติไทย ซึ่งทุกครั้งที่บิวลงเล่นให้แต่ละทีมแต่ละสโมสร ทุกครั้งจะต้องมีรางวัลส่วนตัวหอบกลับบ้านมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในตำแหน่ง Small Forward และรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์หรือ MVP
ถ้าเป็นโรงเรียนก็มันจะมีรายการบาสเกตบอลของสปอนเซอร์ค่ะ เมื่อก่อนจะมีจัดอยู่ก็คือได้แชมป์ตั้งแต่15 ถึง 18 ไปเรื่อยๆ ก็คือ ถ้ารุ่น 18 ปีก็จะเป็นครองแชมป์ 7 สมัยติดกันค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นของสโมสรก็เคยได้แชมป์บาสเกตบอลWTBL ของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ได้ผู้เล่นดีเด่นด้วย MVP
ในนามทีมชาติบิวอยู่ในชุดประวัติศาสตร์ของทีมบาสเกตบอลหญิงไทยทุกชุดที่คว้าเหรียญสำคัญสำคัญมาครอง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงในการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 เอเชียนเกม 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซีย และเหรียญรางวัลที่บิวภูมิใจสุดๆก็คือ การคว้าเหรียญทองในการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 ในซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทีมบาสเกตบอลหญิงไทยสามารถคว้าเหรียญทองในประเภทนี้ได้
ตอนที่เริ่มได้เข้ามาสัมผัสทีมชาตินะคะ ก็ครั้งแรกที่ติดเลยจะเป็นบาสเกตบอล 3 คน รุ่นอายุไม่เกิน U23 ปีค่ะ ก็ผลงานที่โดดเด่นก็มี 1 ก็คือเหรียญทองแดงเอเชียนเกมบาส3คน U23 นะคะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ภูมิใจสุดๆเลย ก็จะเป็นเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามค่ะตอนนั้น
นอกจากนี้ในปี 2025 บิวได้เข้าร่วมการแข่งขัน FIBA 3x3 Sponsor Red Bull Champions Cup 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศไทย โดยเธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของทีมชาติไทย ที่สามารถเอาชนะทีมฝรั่งเศสด้วยคะแนน 21-17 ในการแข่งขันนัดเปิดสนามได้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวพูดถึงการเล่นบาสเกตบอล 3x3 ว่ามันมีการปรับสไตล์การเล่นพอสมควร เนื่องจากตัวบิวเองก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในชุดบาสเกตบอล 5 คนด้วย
บาสเกตบอล3คนใช้เวลาในการบุกเนี่ย 24 วิ เราจะมีเวลาคิดเยอะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเยอะ เราสามารถเลือกเล่นได้หลากหลาย แต่ถ้าเป็นบาส3คน มีเวลา shot clock เนี่ยในการบุกแค่ 12 วิ แล้วคือเราไม่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้ เราต้องฟิตระดับหนึ่งในการที่จะเคลื่อนที่ตลอดเวลา เพราะว่าบาสเกตบอลมันเร็วมาก ยิงปุ๊บป้องกันปั๊บ พอยิงเสร็จแล้วก็ออกมาบุกอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้เลย คือเราต้องฟิตมาก ต้องฟิตมากกว่าบาส5คนค่ะ มองว่าประเทศไทยเนี่ย ให้ความสำคัญกับบาสเกตบอล3คนมากขึ้นแบบมากมากมากเลยแล้วเหมือนผู้ปกครองเขาสนับสนุนด้วยค่ะ คือเหมือนตอนนี้ทางสมาคมเขาก็จัด รายการแบบนี้ให้เข้าถึง ต่างจังหวัดได้มากที่สุด เพราะว่าเราจะได้เห็นตัวผู้เล่นมากขึ้นด้วย แล้วเด็กๆก็ให้ความสนใจด้วย เพราะว่าแข่งบาส3คนเนี่ยมันใช้เวลาแค่10นาที
น้องบิวตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าปลายปีนี้ในซีเกม 2025 โดยประเทศไทยรับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน เจ้าตัวต้องการทวงแชมป์บาส 3x3 กลับมาให้ได้ และในประเภทบาส 5 คนก็ต้องการคว้าเหรียญให้ได้ด้วย
สำหรับตัวหนูตอนนี้นะคะ หนูคิดว่า หนูประสบความสำเร็จแล้ว คือได้ทั้งติดเหรียญเอเชียนเกมแล้ว แล้วก็ได้เหรียญทองซีเกมแล้ว แต่เป้าหมายปีนี้ที่วางไว้ก็คือ อยากกลับไปทวงเหรียญทองซีเกม 3x3 แล้วก็อยากติดเหรียญในบาสเกตบอล 5x5 ของซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ย ก็สามารถติดตามหนูได้ที่ทางเพจสมาคมด้วย แล้วก็ช่องทางส่วนตัวก็จะเป็น IG นะคะ ก็ BEWTYRJW ค่ะ